ตื่นมาให้กับไจตนะ FM91 Trafficpro
สถิตในดวงใจตราบนิรันดร์น้อมศิรกรานกราบแทบพระยุคลบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าใจตนะศรีวังพล ตื่นมาให้เช้านี้พบกันเช่นเคย FM91 Trafficpro เราตื่นตอนไหนให้ตอนนั้น ตื่นตอนเช้าให้ตอนเช้า ตื่นตอนสายให้ตอนสาย ตื่นตอนบ่ายให้ตอนบ่าย ตื่นตอนค่ำๆก็ให้ตอนค่ำๆ ให้แรกก็คือให้เราให้ใจเรานี่แหละ พบกับความสว่าง พบกับความเป็นปกติ มีความสะอาด การที่จะได้แบบนี้เราก็ต้องลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง วันนี้ขอเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจด้านการศาสนาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติไทย แต่พระองค์ท่านก็อุปถัมภ์ในทุกๆศาสนา และในเรื่องราวเกี่ยวกับการทรงอุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุสงฆ์เป็นประจำนั้น ในเรื่องนี้ท่านผู้หญิงเกณฑ์หลงสนิทวงศ์ได้บรรยายไว้ในหนังสือเป็นอยู่คือ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตอนหนึ่ง ดังนี้ค่ะ ปัจจุบันกิจวัตรที่ทรงปฏิบัติประจำถ้าไม่ติดพระราชกิจใดๆ ทุกวันจันทร์ เวลาประมาณ 19 นาฬิกา จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานสังฆทานพระสงฆ์จำนวน 15 รูปบนพระตำหนักจิรดาละโหฐาน ในแต่ละครั้งนั้นจะทรงนิมนต์สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชเป็นองค์ประธานด้วยเสมอ นอกนั้นก็ให้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดอื่นๆหมุนเวียนกันไป นอกจากนั้นในทุกวันพุธจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดภัตตาหารคาวหวาน และมอบให้เจ้าหน้าที่เป็นหัวหน้าปฏิบัติงานโดยเฉพาะก็คือนายอุทัยสุวรรณจินดานำไปพระราชทานเลี้ยงเพลแด่พระสงฆ์สามเณรทั้งวัดตามวัดที่เห็นว่าอยู่ในถิ่นขาดแคลน และพระสงฆ์ที่บิณฑบาตได้ภัตตาหารไม่พอฉัน จนทางวัดต้องตั้งโรงครัวขึ้นไปประกอบอาหารถวายพระ พระราชทานถวายภัตตาหารตามวัดที่ขาดแคลน ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด จังหวัดที่ใกล้เคียง ซึ่งได้ทรงปฏิบัติเป็นเวลาหลายปีติดต่อกันมา ทุกวันศุกร์จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถวายสังฆทานแห้ง แด่พระสงฆ์สามเณรทั้งวัดตามวัดที่ทรงเห็นว่าขาดแคลนมาก แล้วยังพระราชทานปัจจัยเป็นประจำทุกครั้งอีกด้วย เพื่อใช้เป็นค่าอาหารเพิ่มเติม นี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณ เป็น เรื่องราวที่เราฟังแล้วเรารู้สึกอิ่มใจไปด้วย เรารู้สึกว่าบุญที่พระองค์ท่านได้ทรงกระทำนั้น ได้เผื่อแผ่มายังเราผู้เป็นพระสกนิกรของพระองค์ท่าน ทรงอุปถัมภ์บำรุงสถาบันเผยแผ่ พระพุทธศาสนา ซึ่งพระองค์ท่านนั้นได้ทรงอุปถัมภ์บำรุงสถาบันเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นสถาบันแม่ชีไทย ซึ่งก็สถาบันแม่ชีไทยนั้นพระองค์ท่านทรงรับไว้ในพระบรมราชินูปถัมภ์ทรงตระหนักว่าสถาบันแม่ชีไทยเป็นสถาบันของสตรีกลุ่มใหญ่ที่มุ่งรักษาศีลบำเพ็ญธรรม มุ่งหาความรู้ในพระธรรมตามหลัก พระบวรพุทธศาสนา และเป็นสถาบันที่ช่วยทำงานให้แก่สังคมในด้านการเผยแผ่ศาสนา เพื่อประโยชน์สุขแก่คนหมู่มาก ดังพระราชดำรัสที่พระราชทานในพิธีเปิดการประชุมใหญ่ของสถาบันแม่ชีไทย ซึ่งวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้ต้องลาค่ะ ตื่นมาให้กับไจตนะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ